ประวัติศาสตร์ไทย จารึกไว้แน่นอนไทยเสียดินแดนครั้งก่อนหัวใจร้าวรอนทวิน ต้นตระกูลไทยชีพมวยมาลายสูญสิ้น เลือดปู่เลือดยาไหลรินเพื่อรักษาแผ่นดินไทย แคว้นไทยใหญ่น้อย ต้องพลอยเดือดร้อนลำเค็ญ ลูกไทยหลานไทยยากเข็ญ ใครเล่าจะเห็นใจกัน
จดจำในใจ ยิ่งใหญ่ชาวบางระจัน ชักดาบปีตราประจันฟาดฟันศัตรูสู้ตาย
แค้นมันมากเหลือขนา จะขอเชื่อบูชา ผีปู่ผีย่าตายาย
ให้ไทยคงอยู่
ให้ไทยคงอยู่
คู่ความเป็นไทย
คู่ความเป็นไทย
เพื่อให้ชาติไทย
เพื่อให้ชาติไทย
สายเลือดไทย
สืบสายเลือดไทย
ชาติไทยจงเจริญ
ประวัติศาสตร์ไทย จารึกไว้แน่นอนไทยเสียดินแดนครั้งก่อนหัวใจร้าวรอนทวิน ต้นตระกูลไทยชีพมวยมาลายสูญสิ้น เลือดปู่เลือดยาไหลรินเพื่อรักษาแผ่นดินไทย แคว้นไทยใหญ่น้อย ต้องพลอยเดือดร้อนลำเค็ญ ลูกไทยหลานไทยยากเข็ญ ใครเล่าจะเห็นใจกัน
จดจำในใจ ยิ่งใหญ่ชาวบางระจัน ชักดาบปีตราประจันฟาดฟันศัตรูสู้ตาย
แค้นมันมากเหลือขนา จะขอเชื่อบูชา ผีปู่ผีย่าตายาย
ให้ไทยคงอยู่
ให้ไทยคงอยู่
คู่ความเป็นไทย
คู่ความเป็นไทย
เพื่อให้ชาติไทย
เพื่อให้ชาติไทย
สายเลือดไทย
สายเลือดไทย
ชาติไทยจงเจริญ
เดินหน้าเดินหน้าพี่ขุนเดินหน้าเออเดินหน้าเดินเอาเอาดูสิเอาเดินหน้า
เอ้าโอ้อยู่ได้ก็ล้ม โอ้ย
เอ้ย
จะถึงแล้วจะถึงเรือแล้ว
ไม่มึงจะจะมึงไม่ต้องมายุ่งพยา
เอาเอาเอา
เอ้ดั้งกูไปแทกอะไรมาวะ
เอาเมาก็เมาอย่างนี้เดี๋ยวจำอะไรไม่ได้
เฮ้ยมิง
จ้า
ไอ้มา
ฮะ
มึงสองคนนี่มึงไม่น่าห้ามกูเลยนะทำไมกูจะสั่งสอนไอ้ขุนไกลให้มันรู้ฤทธิ์กูมั่ง
พี่ขุน
เออ
พี่ขุนน่ะเมายังจะยืนไม่อยู่แล้วจะไปสู้หลวงไกลเขาได้ยังไง
เออ
ใช่ ไงไงก็ให้
ยืนแล้วยังโงกเงกโงกเงก
ให้หายเมาซะก่อนนะนะพี่ขุนนะ
อ๋อ
นะ
อ๋อ เอ้นี่นี่มึงว่ากูกูเมาเหรอ
อ่ะ ก็แผลอย่างเงี้ยไอ้เมา
เวนี่นะอะไรอะไรก็มาลงที่ไอ้มาคนเดียวเหรอพี่ขุนฮะ
อืม อ๋อบนงั้นกูก็ลงกับมึงเลย
อ่ะ แน่แน่อุ้ย
ถีบมันทำไมเล่า
ก็สนุกเว้ย
มาไวจังเลยเล่า โอ้ย
แล้วนี่มึงจะพากูไปไหนล่ะ
เอา
กลับบ้านลงเรือกลับบ้าน
ไม่กลับ
กลับ
ไม่กลับ
แล้วจะไปไหินไม่กลับบ้านจะไปไหน
ส
กูไม่กลับเพราะกูจะไปกินเหล้าต่อกับพ่อทัศน์
เอา ว้ายพี่ขุนพอทัดเขากลับบ้านไปตั้งนานนมแล้ว
ฮะ อ่ะ
กลับ
จริงอ่ะ
ไปแล้วเฮ้
จริงสิ
เฮ้ย
เฮ้ยไง
ได้ที่ไหนวะ
ได้สิเขาไปแล้ว
ก็มาด้วยกันนี่ก็ต้องไปด้วยกันสิเว้ย
ก็ก็ไปกันสามคนนะพอแล้ว
มาแม่พี่ขุน
อ่า อ้าว
สวัสดีท่าน
อ่าไหว้พระเออไหว้ใคร
กลับบ้านแล้วท่านขุน
เขาไหว้พี่ขุนอ่ะ
เออโอ้โห
อืมอืม
จำข้าไม่ได้อะ
ไอ้ อ๋ออ๋ออ๋อจำได้ นึกว่าใคร
แล้วใครล่ะ
เออเออจะไปบ้านเจ้าเจ้าคุณรัตนา
เปล่าหรอก ข้ามาซื้อข้าวของอ่ะ
อืมอืม
ดูท่าทางท่านขุนเนี่ยสนุกสนานจริง
อืมสนุก
เอ๊ะ
คือเออ
แต่ทำไม
คือว่ามันมันดื่มหนักไปหน่อยเดินมามันก็มีหกเขมรเอ๊ะเอ๊ะจริงวะไอ้วิ่งมา
ใช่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 
อย่าไปห่วงอะไรมาเลยท่านเออว่าแต่เออเราเดี๋ยวเราไปกินเหล้ากินข้าวกันสักนิดจะดีมากอื
ขอบใจท่านขุนเพราะว่าเราต้องมีเรื่องคุยกันอีกมาก
ม อืม ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว เราเนี่ยนะเป็นมอญกับไทยเนี่ยแหม่เกลอกันแล้วเพื่อแสดงความเป็นเกลอกันที่จริงนะเราไปกินเหล้ากันมาลงเรือลงเรือไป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 
เออ เอาไว้วันหน้าท่านขุน
อืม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 ทำไม
วันนี้ข้ายังมีงานทำอีกมาก
งานงานอะไรอ่ะ เฮ้ยงานอะไรกันนี่ตรงนู้นพวกโน้นพวกที่เขาออกไปลบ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 กับพวก ถึงจะมีงานไอ้อย่างพวกเราเนี่ยนะ มันมันอยู่ในนี้ก็สนุกสนานเด้ เห็นไหม
ท่านขุนคิดดีจริง
เออใช่
ถ้าทุกคนคิดได้อย่างท่านขุนนะ
อืม
กรุงศรีอยุธยาเนี่ยคงจะมีแต่ความสุขไม่ทุกข์ไม่ร้อนสินะ
แม่จริงโอ้โหจริงมากเลยท่านแม่ นี่แล้วท่านไม่ต้องเป็นห่วงไว้หรอกนะขณะนี้เนี่ยพวกขุนน้ำขุนนางในวังเขาเนี่ย คิดอย่างนี้กันทั้งนั้นเลยถ้าไม่ต้องห่วงหรอกเอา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 คิดแต่ว่าขณะนี้เราไปสนุกสนานกันดีกว่าเพราะว่าจะไปสนใจอะไรกับไอ้พวก ที่ปะติ๋วพวกนั้นจริงมากเออไปไปลงเรือลง
เออเชิญ
นะ
ข้ามีงานทำจริงๆ
อ่าจริงนะเออเอาเชิญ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 ถ้าวันหลังวันหลังไอ้นี่มา
อ่ะไปไอ้มาไปพี่ขุนกลับแล้ว
เรือไว้
กลับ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 
เอาเรือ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 อยู่
มา
มาเอาเดี๋ยวตกนะ
นี่แล้วเรืออยู่นี่แล้ว
มาไอ้มาจับเรือ
อืม
อ่ะมาพี่ขุน
เออ
อ่ะ
นะ
หลับยืนยืนหลับ
แล้ว กูจะลงเรือไงอ่ะ
ก็เอาก้าวขาเข้ามาในเรือสิโอ้ แล้วยังจะ
โอ้ยหน้าฉันหน้าฉัน
ไปกินนี่นายมามันอ้าว ร่มนะร่มนะร่มนะ
อยู่แล้วเว้ย
โอ้
กูลงเรือได้แล้ว
อ่าพระเดชพระคุณ เออ นี่นั่งดีๆไม่ได้อาบน้ำมันบ้างหรอก
พี่ไกลนี่เองอะนึกว่าเด็กๆมาวิ่งเล่น เอ๊ะนี่ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย พี่ไกลไปไหนมาเลยจ๊ะ
พี่ไปเข้าวังมาจ้ะ จะกลับบ้านก็เลยแวะมาเยี่ยมคุณย่า เด็กๆบอกว่า เจ้ามาเก็บดอกไม้ที่นี่
อืม พี่ไกลปล่อยเถอะจ้ะเดี๋ยวใครผ่านมาเห็นเข้าอ่ะมันจะไม่ดีนะจ๊ะ
พี่ ไล่เด็กๆไปวิ่งที่อื่นหมดแล้ว เจ้าไม่ต้องห่วงหรอก พี่มานี่ก็มีเรื่องอยากจะพูดกับเจ้า ดาวเรือง สบายสีบานเย็นผืนนี้ก็สวยดีหรอกนะ แต่เจ้าอย่าใช้มันอีกเลยนะ
ทำไมหรือจ๊ะ
พี่น่ะ รู้ตัวคนที่ล่มเรือเจ้า จนทำให้นางตาจมน้ำตายแล้ว
ใครหรือจ๊ะ
จะมีใครซะอีกล่ะ ก็ไอ้ขุนทิพย์บ้านบางเอียนน่ะสิ พอมันเมา คลองสติไม่อยู่ มันก็คุยโวออกมาว่า เรื่องสบายสีบานเย็นของเจ้าผืนนี้นี่แหละ
คุณทิพย์น่ะหรือจ๊ะ
มันสนุก แต่คนตายไปหนึ่งคน นี่ถ้าบ้านเมืองไม่คับขัน พี่จะฟ้องสมุหพระกลาโหมเอาความกับมันให้ได้
ใครจะฟังพี่จ๊ะ ขุนทิพย์อ่ะก็มีคนหนุนหลัง ล้วนแต่ขุนนางผู้ใหญ่ทั้งนั้น แม่ปริกเองอ่ะก็มีฝ่ายในเข้าข้างอยู่ทั้งนั้น
ก็นับว่ามันโชคดี แต่คงมีสักวันหรอก ที่โชคไม่เข้าข้างมัน ดาวเรือง สบายผืนนี้ เจ้าให้ทานบ่าวไพร่ไปเถอะนะ
จ้ะพี่
พี่เป็นห่วงเจ้า จะดูแลคุ้มครองก็ไม่ถนัดใจ หากคนพามันนึกสนุกขึ้นมาอีก ฟังเสียงมัน ดูมันจะไม่เกรงกลัวบาปกรรมเลย ทั้งคุณย่าก็ป่วย พ่อเจ้าก็แก่ลงไปทุกวัน พี่ห่วงเจ้าจริงๆ
ฉันจะระวังตัวจ้ะ คราวหน้า
ไม่มีคราวหน้าอีกแล้ว พี่ ได้พูดกับอาเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องรอเท่าแก่ที่ไหน แล้วก็ไม่รอให้เจ้าหมดศึกพม่าด้วย
ทำไมเหรือจ๊ะ
พี่ ได้ขอเจ้ากับคุณอาแล้ว ดาวเรือง ถ้าพี่เป็นเท่าแก่ให้ตัวเองเจ้าจะว่ายังไง หน้าศึกสงครามจะมัวรีรออยู่ ก็ต้องนวดและรอให้เสร็จศึก พี่ทนใจเย็นไม่ไหวแล้ว
พี่รู้เรื่องหน้าที่ใหม่หรือยังจ๊ะ
รู้แล้ว พี่เข้าเวรรักษาป้อมเชิงเทิน ศึกครั้งนี้ ใจพี่มันห่วงบอกไม่ถูก
มีอะไรหนักหนาหรือจ๊ะพี่
ไม่รู้สิ ก่อนจะมาเนี่ย พี่แวะกราบพระรูปสมเด็จพระนเรศวรที่โรงแสง ไปครั้งก่อนๆก็ไม่เหมือนกับครั้งนี้เลย
ทำไมเหรอจ๊ะ
บอกไม่ถูก แต่มันอาจจะเป็นอุปทานก็ได้นะ เดี๋ยวเย็นนี้พี่จะแวะกินข้าวที่บ้าน แล้วก็ถึงจะกลับบ้าน ดาวเรือง ว่าแต่เจ้า เตรียมตัวเตรียมใจเป็นแม่บ้านให้พี่หรือเปล่า ไม่เห็นตอบให้ชื่นใจบ้างเลยว่าไงจ๊ะ พี่คงเข็นให้เจ้าพูดไม่ได้แน่ ดูสิ แก้มเป็นสีลูกตำลึงแล้ว
เออ ดาวเรืองอ่ะจะขึ้นเรือนนะจ๊ะ พี่อยากจะอยู่ที่นี่ก็ตามใจจ้ะ
แม่ครับคุณแม่ วิ่งเสียเหนื่อยเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ พี่ขุนไปกินเหล้าที่ทิมดาบมหาดเล็กไปพบหลวงไกลเข้าก็เลยเกิด
เกิดเรื่องอะไรฮะแล้วลูกกูเมาอยู่ไหน
คือพี่ขุนเมาแล้วไปหยามหลวงไกลเข้าครับ
ไอ้เม็ก
จ๋า มาแล้ว
นี่มึงมาบอกอะไรแม่กู โอ้ย
เกิดเรื่องอะไรลูกฮะเกิดเรื่องอะไร หืม เป็นไงลูก
พี่ พี่พี่ขุนเมาแล้วไปพูดเรื่องล่มเรือฉุดแม่หญิงดาวเรือง
พูดให้ดีนะมึงที่กูถีบให้ นี่
เจ็บจริง
โอ้ย โอ้ย
ลูก อ่ะ ให้เป็นอะไรไหนไปโดนอะไรมาแล้วลูกโอ้ตายจริงดูที่หน้าตาปูดออกอย่างนั้น นี่แล้วเรื่องที่ไปพูดน่ะนะหลวงไกลเขาได้ยินหมดอย่างนั้นเหรอ
ก็ได้ยินหมดชัดเจนด้วย
ฮะ แต่ว่าพอดวงกำลังเมาเมาอยู่นะก็ฟังไม่ถนัดละมั้ง
ถนัด ชัดด้วย คือหลวงไกลเนี่ยคงรู้เบาะแสมาบ้างแล้วปะติดประต่อเรื่องได้ก็เลยต่อยพี่ขุนอย่างที่เห็นอยู่นี่ครับคุณแม่ครับ
อืม โอ้ยพอดวงเอ้ยพอดวง ปิดความมาตั้งเป็นนานสองนานแล้วนี่จะทำยังไงอะลูก
แค่ได้ยามน้ำหน้าไอ้หลวงไกลนี่ก็พอใจแล้วนะแม่
โธ่ลูกเอ้ย
โอ้แม่ก็ ช่างมันเถอะนะ ไอ้เจ็บตัวแค่นี้มันไม่เท่าไรหรอก แต่เจ็บที่ใจสิแม่ มันแรง
แล้วพวกมึงทำอะไรอยู่ทำไมไม่คอยห้ามนายให้พูดพร่ำออกไปฮะ
โอ้ โอ้ย
แม่ดูสิโถปูดออกมาอย่างนี้เดี๋ยวนะลูกนะแม่จะไปเอายามาทาให้ เอ๊หลวงไกลนะหลวงไกลไม่น่าจะทำกันถึงขนาดนี้เลย
เออ แม่ไม่ต้องฮะแม่ไม่ต้องเดี๋ยวก็หายอะแม่ เฮ้ยไอ้มิงไอ้มานี่ ป่านนี้นะอีไหมมันรอกูอยู่แล้วนะ
เรา
ไปเว้ยไป ไปเว้ย
อ้าวเดี๋ยวที่ลูกจะไปไหนแล้วยายังไม่ได้ทาเลยแม่ยังหายาไม่เจอเลย เออ